ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมิน ขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานผลการปฏิบัติงานของนางสาวสุปราณี ขุนศรี ตำแหน่งครูกศนตำบล ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไตรมาส หนึ่ง สอง ประวัติผู้เข้ารับการประเมิน นางสาวสุปราณี ขุนศรี อายุ สี่สิบสาม ปี ภูมิลำเนา บ้านสุขเกษม ตำบลกุดปลาค้าว อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ การศึกษา จบปริญญาตรี บริหารธุรกิจ ระยะเวลาการทำงาน ปฏิบัติหน้าที่ ณ สกรระดับอำเภอเขาวง เป็นเวลา สิบห้า ปี ปฏิบัติหน้าที่ ตำแหน่งครูกศนตำบล ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองผือ ตั้งอยู่ณ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลหนองผือ อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ มีผลการปฏิบัติงานดังนี้ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบ ฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส มีการจัดทำข้อมูลพื้นฐาน สถานที่ตั้ง ข้อมูลบุคลากร ชื่อ และเบอร์โทรติดต่อ ข้อมูลสาธารณูปโภค ข้อมูลคอมพิวเตอร์ สื่อ ข้อมูลคณะกรรมการสกรระดับตำบล ครบถ้วน และเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่สอง มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการ ความถูกต้อง ครบถ้วนของข้อมูล ที่บรรลุผลตามค่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ และจัดทำแผนในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนในภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มากกว่า สี่สิบ คน มีจำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบวัดผลระดับชาติ เอ็น เน็ต จำนวน สี่ คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของนักศึกษา เพื่อร่วมจัดวิธีการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับนักศึกษา มีจำนวนสถิตินักศึกษาเข้าสอบปลายภาค ประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ มีนักศึกษาร้อยละแปดสิบของนักศึกษาทั้งหมด มี Username และ Password และมีการเข้าใช้สื่อการเรียนรู้จากรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาผ่านเว็บไซต์ อี ที วี มีการช่วยเหลือผู้เรียน เช่น บันทึกผลการติดตาม การขาดเรียนของนักศึกษาที่ไม่มาพบกลุ่ม โดยจัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักศึกษาสกรประจำภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการจัดกิจกรรมกพช โครงการซ่อมแซมและพัฒนาสกรระดับตำบลหนองผือ ประจำภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยห หกสิบเจ็ด มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ สี่ มีผู้จบการศึกษาขั้นพื้นฐาน เทียบกับผู้ที่ขึ้นทะเบียนและลงทะเบียน โดยนับจากภาคเรียนปัจจุบันย้อนหลังไป สี่ ภาคเรียน จำนวน ห้า คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบ ตัวชี้วัดที่ ห้า มีจำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียน เฉพาะรายวิชาบังคับ ในภาคเรียนปัจจุบัน เทียบกับจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียน เฉพาะรายวิชาบังคับ จำนวน สี่สิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ตัวชี้วัดที่ หก มีผู้เรียน การศึกษาขั้นพื้นฐาน รายวิชาบังคับทุกระดับ เฉพาะภาคเรียนในรอบการประเมิน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป จำนวน สี่สิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดสี่ห้า ตัวชี้วัดที่ เจ็ด มีค่าเป้าหมายผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จำนวน สิบหก คน ทำได้ สิบหก คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ แปด มีผู้จบหลักสูตร การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ต่อยอดอาชีพเดิมเพิ่มมูลค่า ค่าเป้าหมายตามแผน สิบเอ็ด คน ทำได้ สิบเอ็ด คน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาตนเอง ค่าเป้าหมายตามแผน หนึ่ง คน ทำได้ หนึ่ง คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาชุมชนและสังคม ค่าเป้าหมาย หนึ่ง คน ทำได้ หนึ่ง คน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม ค่าเป้าหมายตามแผน หนึ่ง คน ทำได้ หนึ่ง คน ตัวชี้วัดที่ เก้า มีผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย โครงการส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชน ค่าเป้าหมาย ยี่สิบหก คน ทำได้ ห้าสิบสอง คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน ค่าเป้าหมาย สี่ร้อยหกสิบห้า คน ทำได้ สี่ร้อยแปดสิบสอง คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ค่าเป้าหมาย เจ็ด คน ทำได้ ยี่สิบสอง คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านรถโมบายเคลื่อนที่ ค่าเป้าหมาย เจ็ด คน ทำได้ ยี่สิบสาม คน อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ค่าเป้าหมาย สามร้อยเจ็ดสิบห้า คน ทำได้ สี่ร้อยยี่สิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยสิบสอง ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย มีการจัดกิจกรรมหมุนเวียนสื่อ ณ บ้านหนังสือชุมชน ตำบลหนองผือ อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ร่วมกับสาธารณสุขอำเภอเขาวง เป็นวิทยากรด้านการฝึกอบรมอาชีพระยะสั้น หลักสูตรการสานเปลยวน ในโครงการขับเคลื่อนหมู่บ้าน บำบัดและฟื้นฟูยาเสพติดในชุมชนเป็นฐานต้นแบบ ร่วมกับอำเภอเขาวง วางพวงมาลาถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อร่วมกันน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันปิยมหาราช ร่วมกับอำเภอเขาวง ในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุ เท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริย์ธิราช แห่งพระราชวงศ์จักรี ร่วมกับคณะกรรมการสสปชตตำบลหนองผือ เพื่อเตรียมรับการประเมินมาตรฐานสสปชต ตัวชี้วัดที่ สิบสอง มีการปฏิบัติงานตามนโยบายเร่งด่วน ดังนี้ ช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา รวมถึงเด็กตกหล่น ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา Zero Dropout สำรวจประชากรผู้ไม่รู้หนังสือ เรียนทุกที่รู้ทุกเวลา Anywhere Anytime ส่งเสริมการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย รวมทั้งเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ มาใช้จัดการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา อ่านได้ทุกที่เข้าถึงได้ทุกคน สร้างพื้นที่และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเชิงรุกอย่างเป็นกระบวนการ ส่งเสริมให้ประชาชนมีนิสัยรักการเรียนรู้ ผ่านกลไกอาสาสมัครส่งเสริมการเรียนรู้ ส่งเสริมให้หน่วยงานและบุคลากรปฏิบัติงานตามหลักธรรมาภิบาล เพื่อเป็นการพัฒนาระบบการบริหารงานของหน่วยงานให้มีประสิทธิภาพและลดโอกาสในการทุจริตและประพฤติมิชอบ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ ร่วมกันปลูกฝังรักษาสิ่งแวดล้อมและมุ่งสู่การใช้พลังงานสะอาด ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice มีระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ด้านการจัดทำสื่อเพื่อใช้ในการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การเลี้ยงไก่ไข่ มีระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ด้านการจัดทำสื่อเพื่อใช้ในการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ มีระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ด้านการจัดทำสื่อเพื่อใช้ในการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การทำเกษตรผสมผสาน ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ จำนวนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายมีดังนี้ ปฏิบัติหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาวง ดังนี้ จัดทำจดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ กิจกรรมของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาวง อัปเดตข่าวสารข้อมูลกิจกรรมต่างๆบนเพจสกรระดับอำเภอเขาวงอย่างสม่ำเสมอ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารผ่านการจัดทำจดหมายข่าว ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางเว็บไซต์สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ดิฉัน นางสาวสุปราณี ขุนศรี ตำแหน่งครูกศนตำบล ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณในการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ